สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ Tao เจ็บตาใช่ไหมเจ็บตา
เชิญค่ะน้อง Tao
มันเคืองๆมันคันๆนะครับไม่ถึงกับว่าเจ็บ
คันตาใช่ไหม เดี๋ยว
แต่มัน
เครื่องคัน
พอคันๆแล้วมันอยากจะไปขยี้ครับแล้วก็หู
หู
สองตาไหม
มันเหมือนแบบมันคันตลอดเวลาต้องปั่นหูครับ
หมอดูตาให้นะ
ครับ
ดูตาก่อนใช่ปะ
ข้างไหนเอ่ย
ข้างขวาครับ
โอ้แต่แดงมันนะ
เป็นมา ตั้งแต่3-4 อาทิตย์แล้วแล้วก็บวมแล้วก็ยุบ
ตอนที่เป็นกุ้งยิงก็หายแล้วใช่ไหมที่อักเสบตรงหัวตา
หาย
ใช่หายแล้วครับ
นี้หายแล้ว นะครับโทษนะครับ ก็มีเยื่อบุตาอักเสบนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบ ขี้ตาแฉะๆเป็นกลางๆอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
จะได้ไปเอามือไปขยี้อะไรไม่มีเนาะ
ยังครับมีลงไปว่ายน้ำ
คือตื่นมาแล้วตาเราปิดเลยไหมเหมือนกับแบบเป็นหนองอะไรไม่มีเนาะ
ไม่ ไม่มีแค่
แค่เคืองๆเฉยๆเคืองๆ
รู้สึกคันๆก่อนนอนนี่ครับแล้วก็
ก่อนนอนโอเค
ครับ
เดี๋ยวให้ยาหยอดนะครับแล้วก็หูใช่ไหมหูเป็นไงเอ่ย
หูมันแบบมัน หูข้างขวาครับมันคันๆนะครับ
คันใช่ไหม
มันรู้สึกคันนะครับ
โทษนะครับ
แต่ว่าไม่มีขี้หูครับพอแคะเข้าไปไม่มีขี้หูครับ
โอเคดูอีกข้างแล้วนะโทษนะครับ
เพราะน้ำเข้าหู
ไม่มีน้ำนะแต่ว่ามันก็มีรอยแดงๆธรรมดาไม่ต้องทำอะไรนะ
ครับ
คันมากป่ะเราเป็นภูมิแพ้อะไรไหมครับเป็นผู้ภูมิแพ้ผิวหนังอะไรไหมครับ
ไม่มาก ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม ก็ใช้ไม้แบบอย่าเข้าไปลึกนะฮะแต่ว่าดูแล้วไม่มีแผลหรือว่าไม่มีติดเชื้ออะไร
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้ยาหยอด
ครับผม
แล้วไอเจ็บคออะไรไม่มีเนาะ
มีแสบคอใช่ครับเวลาใช้เสียงเลย
แสบคอ
คอ
ไม่เป็นไรจ้ะ
แสบคอนะ
ครับ
คอไม่มีอะไรนะ แดงๆนิดหน่อยแต่ไม่มีหนองอะไรนะครับตอนแรกเตรียมยามาให้นึกว่าจะเป็นไอ้พวกติดเชื้ออะไร
อ๋อ
แต่อย่าเอายาที่ลดอาการลดการอักเสบไปเฉยนะ
ครับ
ก็มียาอมแล้วกันเนาะแล้วก็ยาหยอดตานะครับ ยาแต้มสิวด้วยไหม
แต้มสิวยังเหลืออยู่ครับ
โอเคครับงั้นเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากครับมา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่ต้อง
ยังไม่ต้องโอเค